สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวโมเมนต์น่ารักสุดซึ้งของความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับต่อมน้ำตาแตกได้เลยแหละ เราลองไปดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปเริ่มจากเรื่องแรกเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม และก่อนที่เราจะเข้าไปชมเนี่ย ผมมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะฮะ นั่นก็คือช่อง Crypto Trading with Tan ซึ่งเป็นช่องที่แบ่งปันวิดีโอที่น่าสนใจมากมายสำหรับผู้ที่สนใจหารายได้พิเศษ จากสกุลเงินดิจิทัล โดยเพื่อนๆนะครับสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ได้ที่ช่อง Crypto Trading with Tan เพียงคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ เพราะเขาเองมีวิดีโอมากมายให้เราได้เรียนรู้และศึกษาฟรีๆงานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สาวตัดสินใจโกนผมเพื่อไม่ให้เพื่อนรู้สึกโดดเดี่ยว ว่ากันว่าเรื่องราวของทรงผมนะครับเป็นอะไรที่เซนซิทีฟสำหรับสาวๆวัยรุ่นมากเลยทีเดียว เพราะถ้าวันไหนทรงผมของเราไม่ได้ดั่งใจเนี่ยวันนั้นทั้งวันนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองไปแล้ว แต่สำหรับสาววัย สิบเก้า ปีอย่างนิกิต้าเกรซคนนี้นะครับทรงผมไม่สำคัญเท่ากับเพื่อนรักของเธอเลยครับเพราะเธอนะครับเลือกที่จะโกนผมของตัวเองออกเพื่อให้เพื่อนสาวที่มีนามว่าคาร่ารู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ วันที่คาร่าได้รับทราบจากคุณหมอว่าตนเองกำลังเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ซึ่งเธอต้องเข้าการรับการรักษาด้วยคีโม และนั่นนะครับทำให้ผมของเธอนั้นร่วง และต้องโกนทิ้งในที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พอมาถึงปีนี้เนี่ยนับได้ว่าเป็นข่าวดีของเธอ พอหลังจากที่เธอทำคีโมมานานถึง หก ครั้ง เดือนนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอต้องเข้ารับการรักษานี้แล้ว และเพื่อนรักเพื่อนสนิทของคาร่าอย่างนิกิต้านะครับ เธอเป็นสาวน้อยวัย สิบเก้า ปีเช่นเดียวกัน ซึ่งนิกิต้าเนี่ยมักจะเดินทางไปต่างประเทศกับคุณแม่อยู่บ่อยๆ จนกระทั่งนิกิต้าทราบว่าคาร่านั้นต้องเผชิญหน้ากับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เธอก็ขอคุณแม่บินกลับมาพร้อมกับบอกว่าแม่หนูจะโกนผมของหนูเพื่อคาร่าเพื่อนรักของหนู และในวันที่ สิบสอง มกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเธอก็ให้คาร่านะครับเป็นคนโกนผมให้อีกด้วยแหละ โดยเริ่มแรกเนี่ยคาร่าค่อยๆตัดผมเปียแสนสวยของนิกิต้าออก เรียกได้ว่านี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยมีผู้คนกดไลค์มากถึง สามจุดห้า ล้านคนเลยนะ และคอมเมนต์อีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักของเพื่อนสนิทนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แม่ยอมโกนหัว นี่เป็นคลิปไวรัลสุดซึ้งนะครับคุณผู้ชมที่คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยยอมโกนผมตัวเอง เพื่อเป็นเพื่อนลูกสาวที่ป่วยเป็นมะเร็ง เพื่อไม่ให้ลูกสาวนะครับรู้สึกว่ากำลังต่อสู้กับโรคร้ายเพียงลำพัง เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลเรียกน้ำตาแก่ผู้ชมไปตามๆกัน ที่แสดงให้เห็นถึงความรักของแม่ได้เป็นอย่างดี หลังมีผู้ใช้ Facebook ที่มีชื่อว่า ลูชิน่าได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนคำบรรยายว่าความรักของแม่ซึ่งเป็นคลิปที่ครอบครัวช่วยกันโกนผมให้กับเธอมันซาบซึ้งมากจนทำให้ผู้ชมหลายล้านคนนะครับถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่โดยช่วงต้นคลิปนะครับญาติของเธอเนี่ยพร้อมกับเด็กๆอีกสองคนก็กำลังช่วยกันโกนผมให้กับเธอซึ่งเธอก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสมีทีท่าปกติแต่ต่อมานะครับคุณแม่ของเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับเอ่ยว่าขอเป็นคนโกนผมให้กับเธอต่อซึ่งระหว่างที่โกนผมอยู่เนี่ยเธอกับคุณแม่นะครับต่างพูดคุยกันมากมายจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเพราะจู่ๆนะครับคุณแม่นำปัตตาเลี่ยนไปโกนผมตัวเองซะงั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกสาวของเธอตกใจมากเมื่อรู้ว่าเหตุผลของการกระทำของคุณแม่ที่ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ยิ่งทำให้กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะคุณแม่นะครับต้องการแสดงให้เห็นว่าแม่พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเป็นเพื่อนกับเธอเสมอก่อนที่จะก้มลงจูบหัวเธอแล้วจัดการโกนผมให้หมดโดยคลิปนี้นะครับถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลและก็มีคนหลายล้านคนเข้ามาชมซึ่งชาวเน็ตนะครับต่างซาบซึ้งและชื่นชมในการกระทำที่อบอุ่นหัวใจของคุณแม่มันแสดงให้เห็นว่าความรักที่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่มากเพียงใดพร้อมกับส่งกำลังใจให้กับสาวคนนี้ภาวนาให้เธอผ่านโรคร้ายนี้ไปให้ได้ ลูกชายมีรอยผ่าตัดบนหัว นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกน้ำตาของใครได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับหลังคุณพ่อชาวอเมริกันยอมสักลายแผลเป็นบนศีรษะที่เป็นแบบเดียวกันกับแผลเป็นของลูกเพื่อให้ลูกเข้มแข็งรู้สึกไม่แปลกแยกโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ ซึ่งเว็บไซต์ข่าวของอังกฤษนะครับบอกเล่าเรื่องราวน่าประทับใจของคุณพ่อชาวอเมริกันรายหนึ่งที่ยอมสักลายแผลเป็นบนศีรษะของตนเองให้มีรูปร่างเดียวกันกับแผลเป็นของลูกชายบนศีรษะเพื่อทำให้ลูกชายรู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวแต่จะมีพ่อเป็นเหมือนกับเขาอีกคนหนึ่งบนโลกใบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเด็กชายคนนี้เนี่ยได้ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองซึ่งเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและผลปรากฏว่าการผ่าตัดดังกล่าวเนี่ยได้ทิ้งร่องรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ไว้บนศีรษะของเขาทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตนเองและรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดที่มีแผลเป็นบนศีรษะเช่นนี้และเมื่อผู้เป็นพ่อนะครับได้สังเกตเห็นว่าลูกชายไม่มั่นใจอย่างมากแถมยังมองตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดอีกด้วยเขาก็เลยไม่อาจจะนิ่งเฉยได้เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเรียกความมั่นใจของลูกชายกลับคืนมาและด้วยความรักของพ่อที่มีอยู่เปี่ยมล้นเขาได้ตัดสินใจโกนศีรษะให้ล้นเหมือนกับลูกชายแล้วสักลายแผลเป็นแบบเดียวกันกับลูกชายบนศีรษะของตนเองจนกลายเป็นคู่พ่อลูกที่มีแผลเป็นเหมือนกันเดะทำให้เด็กชายคนนี้นะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วซึ่งเขาบอกลูกว่าต่อไปนี้ถ้าใครจะมองเนี่ยเขาก็จะมองเราทั้งพ่อทั้งลูกไม่ใช่แค่มองลูกคนเดียวแล้วแหละแต่อย่างไรก็ตามนะครับการโกนศีรษะสักลายแผลเป็นของคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้ลูกชายรู้สึกเข้มแข็งขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ยังสร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมายจนทำให้ผู้คนเข้ามาโหวตให้กับคุณพ่อคนนี้ซึ่งได้เข้าร่วมการประกวดโครงการสุดยอดคุณพ่อหัวโล้นในปี สองพันสิบแปด จนทำให้เขานะครับสามารถคว้าตำแหน่งนี้ไปได้อย่างภาคภูมิใจ แฟนสาวน้ำตาแตก นี่เป็นคลิปไวรัลชื่อดังบนโลกอินเทอร์เน็ตในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดยสาวที่มีนามว่าเอวา ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆ และต้องโกนผมตัวเองอยู่บ่อยๆ โดยโรคนี้นะครับเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ซึ่งภายในคลิปนี้นะครับแฟนหนุ่มของเอวาเนี่ยกำลังโกนผมให้เธออยู่ และพอเขาโกนของเธอเสร็จนะครับเขาก็จับปัตเตอร์เลียนขึ้นมาโกนผมตัวเองต่อหน้าต่อตาแฟนสาว เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพังคนเดียวนะ แต่เขาพร้อมที่จะเดินเคียงข้างเธอแบบหัวละโล้นไปด้วยกัน เรียกได้ว่าสิ่งที่แฟนหนุ่มทำเนี่ยทำเอาเอวาแฟนสาวของเธอนะครับน้ำตาแตกเลยทีเดียว เป็นความรักที่หลายคนใฝ่ฝันถึงและเป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริงๆนะครับคุณผู้ชม คุณพ่อตัดสินใจโกนหัวตัวเอง ว่ากันว่าความรักในโลกใบนี้นะครับคงไม่มีรักไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักจากพ่อแม่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมเพราะพวกเขาคือคนที่รักเรามากกว่าตัวเองซะอีกและยังเป็นคนที่คอยปกป้องเราทั้งร่างกายและความรู้สึกอย่างเรื่องราวสุดประทับใจของครอบครัวแสนอบอุ่นนี้นะครับที่เผยให้เห็นความรักของพ่อที่มีต่อลูกจนพวกเราเองสัมผัสได้ถึงความรักนั้นได้โดยผู้เป็นแม่นะครับได้เขียน เฟซบุ๊ก บอกว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยถามฉันว่าแม่แม่รักตัวเองไหมฉันก็ตอบกลับไปว่ารักสิแล้วฉันก็ถามลูกกลับไปว่าแล้วลูกล่ะรักตัวเองบ้างหรือเปล่าแต่ลูกสาวกลับตอบว่าไม่หนูไม่รักตัวเองเพราะหนูไม่มีผมซึ่งคำตอบนั้นแหละครับทำเอาผู้เป็นแม่จุกอกจนพูดไม่ออกเลยทีเดียวเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านั่นคือความรู้สึกจริงๆที่ออกจากใจของลูกสาวสุดที่รักที่ป่วยเป็นโรคผมร่วงและต่อมานะครับเธอนำเรื่องนี้ไปบอกกับสามีของเธอเขาจึงมาคุยกันกับลูกสาวอีกครั้งเพราะนั่นเป็นความรู้สึกของลูกที่ไม่ควรปล่อยผ่านโดยไม่ทำอะไรโดยผู้เป็นพ่อนะครับบอกว่าเขาเข้าไปหาลูกสาวและได้นั่งคุยกับเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเพิ่งบอกไปกับแม่ซึ่งช่วงเวลาที่พ่อลูกคุยกันเนี่ยผู้เป็นแม่ได้บันทึกวิดีโอเอาไว้คุณพ่อถามลูกสาวว่าลูกรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรอหรือแค่พูดไปอย่างนั้นและลูกสาวตอบกลับมาว่าแค่พูดไปอย่างนั้นเองแต่เขาก็รู้ดีว่าลูกสาวคงจะรู้สึกเสียใจจริงๆที่ไม่มีผมเขาจึงบอกกับเธอว่าลูกเป็นเด็กผู้หญิงที่พิเศษที่สุดในโลกใบนี้ผมไม่สำคัญหรอกใช่ไหมพ่อรู้ว่าลูกอยากมีผมแต่ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงเนี่ยพ่อก็ยังรักหนูเหมือนเดิมนะและหลังจากคุยกันเรื่องนี้เสร็จนะครับคุณพ่อก็หันไปและบอกว่าหนูอยากให้พ่อโกนผมด้วยหรือไม่เด็กสาวยิ้มออกมาทันทีแม้จะไม่มีคำตอบอะไรแต่คุณพ่อก็พอจะรู้ดีว่าเธอหมายถึงอะไรและแล้วนะครับพ่อลูกก็เดินเข้าไปที่ห้องน้ำด้วยกันจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เริ่มโกนผมของตนเองออกโดยมีลูกสาวยืนดูอยู่ด้วยรอยยิ้มนั่นคือทั้งหมดที่พ่ออยากเห็นซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเด็กหญิงไม่ได้ทำหน้าบึ้งเหมือนตอนแรกอีกแล้วใบหน้าของเธอนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มหลังจากที่เห็นพ่อโกนผมตัวเองจนหัวโล้นเหมือนเธอแม่เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักซึ้งๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ย พี่ชายขอโกนหัวเป็นเพื่อน นี่เป็นเรื่องราวสุดประทับใจอีกเช่นกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเรื่องราวของคู่พี่น้องคู่หนึ่งในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา ที่มีชื่อว่าลูลาเบส บาวเดน วัยสี่ขวบ กับพี่ชายโคเฮน วัยหกขวบ โดยทั้งคู่เป็นลูกของคุณแม่คริสติน ช่างถ่ายภาพฝีมือดี และคุณพ่อดาโกต้า โดยเรื่องเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ หนูน้อยลูลาเบส มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ครอบครัวจึงพาไปหาหมอหลายที่ต่อหลายที่ และคุณหมอเองก็ได้ตรวจพบว่าเธอเป็นมะเร็งไตระยะที่สอง ซึ่งทำให้เธอนะครับต้องเข้ารับการรักษาตัวผ่าตัดอย่างเร่งด่วน โดยหนูน้อยลูลาเบสนะครับต้องใช้เวลาผ่าตัดนานถึง ห้า ชั่วโมง และยังจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยเคมีบำบัดต่อเนื่องอีก ยี่สิบสอง สัปดาห์ ซึ่งก่อนเริ่มทำเคมีบำบัดเนี่ยคุณหมอได้แจ้งกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องลูลาเบสล่วงหน้าแล้ว เกี่ยวกับภาวะผมร่วงที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งทั้งสองเนี่ยจึงอธิบายให้ลูกฟัง และหนูน้อยลูลาเบสนะครับก็ได้ตัดสินใจว่าจะโกนผมก่อนที่มันจะร่วงเอง และเมื่อโคเฮนพี่ชายของลูลาเบสรู้ว่าน้องสาวต้องโกนผมนั้น เขาก็บอกกับพ่อแม่ทันทีว่าผมจะขอโกนหัวเป็นเพื่อนน้องนะ และเขาเองก็ยังให้น้องสาวตัวน้อยได้มีส่วนร่วมในการโกนผมของเขาอีกด้วย และเมื่อลูกๆโกนผมเสร็จแล้วเนี่ย คุณพ่อเองนะครับก็ได้ตัดสินใจโกนผมตัวเองบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูน้อยลูลาเบสอีกด้วยคนนี่ก็เป็นภาพถ่ายของทั้งสามพ่อลูกนะครับที่ได้กลายเป็นไวรัลที่เรียกได้ว่าซาบซึ้งใจมากๆจริงๆคุณผู้ชม